สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่ในเกมของ Minecraft กันนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสิบวิธีการแกล้งเพื่อนใน Minecraft วิธีสุดเจ๋งนี่นะครับผมก็ใครที่อยากจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลยทุกคน Let's go วิธีที่หนึ่งเสียงอะไรวะเนี่ยวิธีที่หนึ่งนะฮะเราจะแบบ basic basic ก่อนละกันก่อนที่เราจะไปดูแบบว่า advance ขึ้นหรือว่าความยากขึ้นเองนะครับวิธีที่หนึ่งก็เราจะใช้เกี่ยวกับ scaffolding นั่นเองนะฮะก็คือว่าจะเป็น scaf นี่เรียกง่ายๆนะครับทุกคนก็จะน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าถ้าเราวางตรงนี้ปุ๊บเราวางต่อกันเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมทุกคนผมจะบอกว่าเอ้ยคิวยะเนี่ยคุณลองมองดูข้างบนให้หน่อยว่าแบบว่าให้ดูแบบแกล้งเพื่อนนะครับว่าเฮ้ยข้างบนเนี่ยมี biome อะไรจริงๆมั้งให้คิวยะขึ้นไปดูอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำการทุบเลยอะไรประมาณนี้มาดูกันว่าจะเป็นไง let's go เฮ้ยเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นที่สร้างบ้านดีๆเลยว่ะเฮ้ยเอ้ยเพื่อนรักมานี่นี่เคียะนี่ช่วยขึ้นไปให้ดูหน่อยว่ามี
ฮะ ว่าไง
biome อะไรจริงๆมั้งข้างบนมีดูหน่อยดิเอาแบบว่าสูงเอาแบบไกลๆเอาแบบแบบ
ได้
biome สวยๆเลยนะแบบต้นไม้สีชมพูอะไรเงี้ยมีปะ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 
เอ้ย มันมันมันไม่มีต้นไม้ในหมูแต่มันแบบเป็นเป็นต้นไม้ใหญ่อะแบบเห็นในหนังอะเออมันสวยมากเลยนะ
จริงเหรอจริงเหรอ โอเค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 เอ้ยเอาเอ้ยมือลื่นเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมือลื่นมือลื่น ไม่นะเพื่อน
เอาตายแล้ว
เคียะเคียะแกเป็นขี้ไปแล้ว <laughs> โอ้โหในที่สุดเราก็เจอหมู่บ้าน
โอ้ยรถเออหมู่บ้าน
เอพี ซีเออ
เฮ้ยผมไม่ไม่หยุดหยุดผมจองบ้านนี่อย่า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 
เฮ้ยผมผมขอไม่ได้เหรอ
จอง ไม่ได้ผมจองไม่อย่า
อ่าไม่ได้อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแค่เดี๋ยวเราแยกกันแล้วกันเดี๋ยวผมไปหาของกันโอเคเจอกันเจอกันเจอกัน
ได้ ได้เลยเดี๋ยวผมอยู่นี่ละ
ได้ได้ได้นี่แหละทุกคนวิธีที่สองของผมนะฮะเคยะได้ทำการแย่งบ้านผมไปแล้วช่างมันเราจะระเบิดอะไรกันดีกว่านะครับโอเควิธีที่สองเราทำกับดักนะครับผมด้วยการที่เราใช้ไอเรื่องนี้มันเรียกว่าอะไรนะ lectern นะฮะน่าจะเป็นเกี่ยวกับที่หนังสือใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำการวางตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะทำการใช้อ่า slab เนี่ยครับทุกคนแท็บไอ trapdoor นะฮะในการเพื่อปิดให้มันแบบกบวงจรนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อความเนียนอะไรเงี้ยทุกคนพอแค่เขาเราจะเขียนหนังสือไว้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราค่อยเขียนแล้วกันนะครับโอเคช่างมันเขียนเลยดีกว่านะครับเราเขียนว่าอ่าเราเขียนว่าอ่าอ๋อเราต้องเขียนก่อนใช่ไหมได้เลยเราเขียนก่อนนะครับแล้วก็ให้เขียนอ่านนะเราเขียนว่าหวัดดีแล้วก็ไงสามสองหนึ่งแล้วก็ระเบิดอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคครับแบบว่าเปิดหนังสือไปเรื่อยแล้วมันก็ระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับนี่เราก็จะใส่ไว้ตรงนี้เลยทุกคนประมาณนี้ปั๊บนี่พอแกเข้ามาอ่านก็หวัดดีแล้วก็กดไปไงสาม สอง หนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็มันก็ทำการระเบิดเลยนะครับเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเคต่อไปนะครับเราทำการวางวงจรไว้ข้างหลังนะครับเราจะใช้เป็น redstone comparator นะฮะแล้วก็เป็น redstone ธรรมดานะครับแล้วก็ใช้ ที เอ็น ที อะไรประมาณนี้เราก็ทำการสร้างวงจรไปเลยทุกคนครับเพื่อที่เราจะทำการวาง ที เอ็น ที นะเราก็ทำการเจาะพื้นลงไปข้างล่างเลยนะครับผมบอกเลยว่า ที เอ็น ที ครั้งนี้บ้านระเบิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไงข้อหามาแล้วแบบแย่งบ้านผมอะไรประมาณนี้ก็โดนอะไรประมาณนี้ก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับวิธีนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับต่อไปเราแค่วาง ที เอ็น ที นะทุกคนบอกเลยว่าสุดยอดเอ้ยเป็นไงแค่ได้ได้ได้อะไรกลับมาบ้างปะ
ได้ไม้กับพวกหินอะไรแต่ว่านี่ผมได้ผีเสื้อด้วยอยากกินผีเสื้อทอด
อ๋อโอเคโอเคไป เฮ้ยผีเสื้อทอดว่ะเยสไหน
หน้าร้าน
ไหนไหนไหนเก็บของบ้านคุณเร็วเก็บของเอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีที่เก็บอ่ะ
มันเขียนว่าอ่านอ่ะใช่ไหมข้างบนเห็นปะน่ะอ่าน
ใครมาเปลี่ยนบ้านกูเนี่ย
ไม่ไม่รู้อ่านหนังสือมีอะไรบ้างมันมันเขียนว่าอะไรบ้าง
อะไร มันบอกหวัดดี แล้วก็ไง
อ่าแล้วก็
แล้วก็สาม
สามแล้วก็
สอง
สอง
หนึ่งอะไรวะมัน
แล้วแล้วเจอกัน
บ้าน
เอาเฮ้ย
เอ้า
เคครับบ้านคุณระเบิดได้ไงอ่ะ
ใครมันมาทำอะไรบ้าน
อย่าให้ผมรู้นะใครระเบิดบ้านคุณผมจะฆ่ามัน
เออเดี๋ยวผมจะเล่นไม่ให้หนักเล่นไม่ให้
จริงจริงเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
โดน
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเคียวยะเขาอยู่ในบ้านนะฮะตอนนี้เป็นวิธีที่สามนะทุกคนก็คือว่าผมทุกคนเห็นในมือผมปะมันคือที่ปลูกต้นไม้หรือ sapling นี่นะครับเราทำการปลูกต้นไม้เคียวยะเนี่ยรอบๆบ้านประมาณหนึ่งล้านต้นนะทุกคนด้วยการเราจะใช้คำสั่งให้มันอ่าโตไวขึ้นพริบตาเลยทุกคนเรามาดูกันว่าจะเป็นไง let's go เอาละบุกกันเลยทุกคนครับก่อนที่เคียวยะจะรู้ตัวเรารีบบุกกันเลยดีกว่านะครับบอกเลยว่าหนึ่งล้านต้นเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะนานมากโอเค speedrun เฮ้ยเคียวยะทำไมบ้านคุณต้นไม้เต็มเลยข้างนอกอ่ะดูดิต้นไม้เต็มเลย
ฮะอะไรวะ ต้นไม้อะไร
ไม่รู้เราไปดูดิโอ้ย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 เฮ้ยเคียวยะบ้านบ้านคุณต้นไม้เต็มเลย
เฮ้ยผมอะไรวะโอ้
คุณคุณรักคุณรักโลกเหรอใช่ปะใช่ปะ
เดี๋ยวถึงฉันจะชอบสีเขียวก็เถอะแต่อะไรวะเนี่ย
ต้นต้นไม้เต็มเลยแค่ดูดิเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยว แอนกู
ต้นไม้คุณเต็มเลยต้นไม้เต็มบ้านเลยดูดิ
แล้วนะ
ตอนนี้บ้านตอนนี้บ้านนายมีแต่ต้นไม้แล้วล่ะเพื่อนเลย
ฉันกำลังขึ้นฉันกำลังขึ้นไป
<laughs> เอาละครับทุกคนวิธีที่สี่นะฮะผมจะใช้เป็น scrap เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราเนี้ยเราจะทำตอนนี้เคียวยะเขากำลังเล่นกับเพื่อนใหม่นะฮะเขาน่าจะห่วงบ้านบ้านหลังนั้นมากนะครับเพราะว่าทำการจะวาง scrap ใช่ไหมทุกคนแต่ว่ารอบนี้เคียวยะเขาน่าจะรู้ตัวเขาน่าจะไม่ขึ้นไปข้างบนผมจะทำการวางลาวาเนี่ยข้างบนนะครับเพื่อที่จะเผาบ้านอ่าหมู่บ้านของเคียวยะเนี่ยทางอ้อมนะครับเราไปดูว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยเคียวยะนายกำลังทำอะไรน่ะ
ฉันก็เลยอยู่กับเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ฉันร้องเพลงให้ฉันฟัง
เฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงเพราะดีนะนี่นี่ครับผมมีอะไรให้เล่นอีกนะดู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 
ไม่
เนี่ย
ไม่ไม่รอบรอบรอบนี้นายไม่ได้กินฉันหรอกฉันไม่ขึ้นไป
ทำไมทำไมทำไมเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมทำให้ดูอันนี้เจ๋งกว่าอันนี้เจ๋งกว่าอันนี้รอรอรอแป๊บเดี๋ยวผมขึ้นเองคุณไม่ต้องขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นเองเดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นเองเดี๋ยวผมขึ้นเองแป๊บนึงมันสูงยังสูงยังเฮ้ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมขึ้นเองผมขึ้นเองอ่า
นายขึ้นไปเลย อ่ะ ได้ ดีมากดีมาก ได้ได้ได้ ถูกแล้วถูกแล้ว ได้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 
ฮะเดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวรอผมก่อน
รอรอผมแป๊บรอผมแป๊บรอผมแป๊บโอเคโอเคเนี่ยเดี๋ยวคุณร้องเพลงกับเพื่อนคุณเล่นแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกเออร้องเพลงไปก่อนร้องเพลงไปก่อน
ได้ได้ เอ๊ะสมุกึงกึงกึยสมุกึ
โอเค เออเออเฮ้ยร้องเพลงอะไรวะโอเคโอเคเนี่ยแค่ทุบเลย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 
งกึง สมุกึงกึงกึง ถูกแล้วได้
ทุบเลยทุบเลยอ่าผมตกผมตกผมตกมาแล้ว
เนี่ย
ผมตกผมตกผมตก <laughs> เฮ้ย นายรู้ไหมว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าฉันให้เวลานายไม่งั้นหมู่บ้านของนายจะกลายเป็นลาวา
เพื่อน เพื่อนที่รักเราเพื่อน
ทำแลบเขียวยา
เพื่อนตามมาเพื่อน
บุญหัวมาแล้วแกคง
แล้ว
บ้านบ้านของพวกนาย
ด้วยอย่า ต้องปกป้องเฮ้ย
บ้านของพวกนาย <laughs> ลาลาก่อนอุ้ยหมากัดหมากัดมีหมาด้วยโอเคฮะลาก่อนนี่คือหมู่บ้านของนายทุกคนก็สามารถเอาไปทำตามแบบใส่บ้านคนอื่นได้นะครับ
ไม่นะ
โอเคครับทุกคนวิธีที่ห้านะฮะผมจะทำการ fake พิกัดนะครับทุกคนครับก็คือว่าตอนเนี้ยผมจะแปะพิกัดเนี่ยจุดตรงนี้ทุกคนจุดแบบว่าจุดที่ผมทำกับดักเนี่ยไว้ที่บ้านเคียะนะครับแล้วก็ให้เคียะเนี่ยเขาเดินมากด เอฟ สาม เดินมาแบบหาพิกัด x y z อะไรประมาณนี้แล้วก็ผมจะทำการทำแผนซ้อนแผนนะครับทุกคนก็คือว่าเคียะเนี่ยมันฉลาดนะทุกคนก็คือว่าผมจะทำการทำหลุมนี้ใช่ไหมทุกคนโอเคทำหลุมแบบทำหลุมแบบหลุมธรรมดาไว้นะฮะแล้วก็ทำการจะใส่ ที เอ็น ที ไว้ใส่ทรายไว้พอเคียะลงไปก็เคียะเขาน่าจะ test นะครับอะไรแบบว่าถ้าสมมติถ้าผมทำอย่างงี้ไหมทุกคนอ่ะประมาณนี้อ่ะประมาณนี้เคียะเขาน่าจะ test ประมาณนี้อ่ะสมมติใส่ดินลงไปพี่ เขาจะ test เขาจะฉลาดนะครับผมก็เลยทำแผนซ้อนแผนก็คือว่าจะทำกล่องซ่อนไว้ตรงนี้ครับอารมณ์เหมือนว่าเอ้ยกล่องเนี่ยมันคือกล่องที่มีเพชรแต่ว่าพอเปิดไปปุ๊บจะเป็นระเบิดอะไรประมาณนี้เราไปดูกันเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเซต ที เอ็น ที ค่อนข้างเยอะเลยทุกคนยังไงเคียะก็หนีน่าจะไม่รอดครับทุกคนต่อไปเราก็ทำการวางกล่อง trap ไปเลยประมาณนี้แค่นี้ครับทุกคนก็เคียะก็จะเห็นแค่นี้นะแล้วก็ทำการเปิดกล่องมันก็จะระเบิดทันทีเลยทุกคน let's go เอาล่ะเคียะไหนเราเจอหมู่บ้านอีกแล้วหมู่บ้านนี้โหหมู่บ้านใหม่อีกแล้วอะไรอะแค่ป้ายเขียนว่าอะไรอะอ่ะดิ
อุ้ย อะไรวะ
เนี่ย X Y Z
ฟรีไดมอนด์อู้
free diamond เฮ้ยคือครับมันมีพิกัดบอกข้างล่างด้วยเห็นไหมเขาบอก diamond ฟรีอ่ะเนี่ยคุณเอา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 เพชรตรงนี้ก่อนเลยดิเพชรแรกแรกเนี่ยเออเนี่ย
นายอยู่นี่นายอยู่นี่แหละฉันไปฉันไป นี่ไงโดนกู
เขาบอก free diamond ครับไปเร็วเดินไปเร็วเออ
หนึ่งสามห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งสามห้า
ลองเดินไปลองเดินไปทางนั้นปะเออลองเดินไปลองเดินไป
Later.
ไอ้ถึงแล้วเหรอไหนเฮ้ยเฮ้ยเหยียบแป้นเลยเหยียบแป้นเลย
นี่ไงทางนี้นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
ดูยังไงก็กับดักฉันน่ะเรียนมา
เอ อเฮ้ยเฮ้ยนายนี่ฉลาดมากเลยไหนไหนไหน
ไอ้ละบล็อกก็ได้เอ๊ะ
เฮ้ย
เห็นละ
เฮ้ยแค่เอ้ยนี่กล่องอะไรอ่ะ
อะไรวะอุ้ยเห็นไหม
เฮ้ยแสดงว่านี่กล่องเพชรใช่ปะ
นี่นี่อันนี้เอานี่ก่อน
เฮ้ยแสดงว่านี่กล่องเพชรร้อยเปอร์เซ็นต์แค่
แล้วก็ข้างหลัง เอาเพชรแน่เดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงต้องอันนี้ต้องลงมาข้างล่าง
อ่าลอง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 
แล้วก็เปิด มันก็ไม่มี
<laughs> อ่า โอ้ยอ้าวไม่ตายได้ไงเฮีย
อ้าวไม่ตายเลย
ไม่ตายได้ไงอะเฮียไม่ตายได้ไงอะไม่นึงนะไม่นึงนะ
เอาไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยโอ้ my god
ไม่ตายได้ไงฮะคุณไม่ตายได้ไงคุณไม่ตายได้ไง <laughs> แตกหนึ่ง เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เคียะคงไม่อยู่นะฮะตอนนี้จะเป็นวิธีที่หกนะครับผมทำการให้เคียะเนี่ยติดกับดักของผมนี่นะครับผมทำการใช้เป็น R composter นะฮะแล้วก็เป็น R ค่าแรงสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะฮะแล้วก็ทำการเอาเนี่ยให้เคียะติดอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้เรามาดูว่าเป็นยังไงเราต้องใช้ถังที่มันใส่ปุ๋ยเมื่อไม่ไม่ได้ถังปุ๋ยไม่เรียกถังอะไรนะฮะทุกคนแต่ผมจำไม่ได้นะครับเราก็ทำการวางอย่างนี้หนึ่งอันนะฮะแล้วก็ทำการวางสาหร่ายไปเลยทุกคนครับวางไปเยอะเลยนะฮะมันเต็มๆไปเลยนะฮะฮึบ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  เอาเอาเอาให้ลืมลืมลืมเลยเลยเลยอ๋อทำไอ้ที่ทำปุ๋ยนะครับโอเคเราใส่ไปก่อนทุกคนครับใส่แบบอย่าให้อย่าให้ล้นนะฮะโอเคประมาณนี้อีกนิดนึงฮึบอีกนิดนึงฮึบฮึบฮึบโอเคประมาณนี้แล้วก็ทำการวาง trapdoor ไปเลยนะครับทุกคนอ่าประมาณเดี๋ยวเราต้องวางประมาณนี้ครับทุกคน trapdoor ครับประมาณนี้ปั๊บประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวพอเราลงไปแล้วมันก็จะติดประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนนี่เราจะติดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับติดอยู่ข้างในนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะมันเปิดมันมันเปิดออกยากไหมทุกคนเออออกยากนะฮะเฮ้ยชึบชึบชึบทุกคนครับตอนนี้ผมเปลี่ยน trapdoor นะเพื่อเคียะเนี่ยจะออกไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยนไป trapdoor เหล็กไปเลยแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้ผมต้องดันที่เคียะเนี่ยเขาตกบ่อให้ได้ทุกคนครับดันก่อนดันไปก่อนดันไปก่อนโอเคนิดเดียวนิดเดียวนิดนึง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 ได้แล้วทุกคนได้ปุ๋ยแล้วได้ปุ๋ยแล้วโอเคลงไปเร็วก่อนเคียะจะมาทุกคนลงไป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 โอเคเรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดเรียบร้อย <laughs> บอกเลยแค่นี้แหละครับทุกคน ว่าไงว่าไงเพื่อนนายไม่อยู่นายไม่อยู่จอนายลงไปเอาข้าวอย่างนั้นแหละแค่นี้นายก็ใส่ฉันละมายัง
อ่ะฉันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยเกียร์คุณทำอะไรอ่ะ
อ่ะกูที่ไหนอ่ะ
<laughs> คุณคุณออกมาดิ
เอ้า
คุณออกมาดิคุณติดอะไรอ่ะออกมาเร็ว
เอ้า ติดผมติดอะไรวะ
ติดติดคุณก็เปิดประตูออกมาดิ
เดี๋ยวหนึ่งทุบทุบก่อนรอรอก่อนรอก่อน ทุบก่อนรอหนึ่งใกล้แตกแล้ว
ได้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 
เออได้แต่กูเห็นอะไรแดงด้วยกูว่ากูไม่กูออกแล้วแหละ
<laughs>
ตาย
เดี๋ยวออกมาเร็ว
กูตาย
<laughs> โอ้เรื่องกระชูเลย <laughs> เดี๋ยว
จอแค่ไม่อยู่จอนิดเดียวเอง
ใครแกล้งคุณเนี่ยผมรู้นะเว้ย
เออจริงมีในเซิร์ฟมีแค่สองคนเนี่ยรู้นะ
<laughs> เอาละทุกคนอันนี้คือวิธีเจ็ดของผมนั่นเดี๋ยวผมรอเคลียร์ออกจากบ้านก่อนโอเคเขาออกจากบ้านไปแล้วนะครับอันนี้คือวิธีที่เจ็ดของผมนะผมจะใช้ Ender Crystal นะทุกคนเหมือนเคลียร์จะไม่อยู่นะโอเคเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าบ้านเลยละกันถือเสร็จโจรโอเคครับนี่จะเป็นของที่เขาเอาชีวิตรอดเก็บของไว้นะครับทุกคนผมทำการวาง Ender Crystal ไว้ตรงนี้นะทุกคนก็คือว่า Ender Crystal เนี่ยทุกคนรู้อยู่นะครับว่ามันไม่สามารถทุบออกได้นะครับถ้าทุบออกจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนรู้ไหมมันก็จะตู้มยังไงล่ะโอเคเราต้องใช้ obsidian ด้วยนะครับทุกคนในการวางลืมไปนี่วางตรงนี้เลยวางไว้ตรงนี้เลยทุกคนครับแล้วก็วางไว้กล่องๆใกล้ๆกล่องเขาด้วยนะครับเพื่อที่เวลาเคลียร์มันทุบไม่ได้ทุกคนเข้าใจว่าเออถ้าเคลียร์ทุบก็เท่ากับระเบิดและของในกล่องก็จะระเบิดไปด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ผมก็ทำการวางไว้เลยเนี่ยอันนี้คือวิธีเจ็ดของผมนะทุกคนก็ลองไปเช็คกันได้นะครับวางไว้เยอะเลยในบ้านนะฮะโอ๊ย ไม่รู้เรื่องผมไม่ทำไปแล้ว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 โอเคยังได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยของในกล่องมันแล้วไม่มันไม่ระเบิดเลยเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยทุกคนไม่รับแค่นี้บ้านก็ระเบิดแล้วไปดีกว่า
Later.
ไหนเคยะไหนคุณจะอวดบ้านที่คุณสร้างไหนวะ
นี่ผมสร้างโคตรนานแบบโอ้
ไหนบ้านเฮ้ยแต่มันบ้านคุณไปรัว
ฮะรู้เหรอ
นั่นน่ะ
เอ้ย โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย Enderman เอ้ย
ยาก
เดี๋ยว Ender มาบ้านคุณเหรอเนี่ย
มันมีคนบุกมังกรบุกเหรอ Enderman บุก
ใช่แล้วทุบเป็นไงเฮ้ย ใคร ขอโทษทีผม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 จะเปิดกล่องแต่ผมไม่เปิด
บ้าน
Ender Crystal เมื่อกี้เดี๋ยวมันระเบิดหมดเลยอ่ะขอโทษเมื่อกี้ผมผมมือลั่นโทษที
ได้เดี๋ยวมือโอ้โห
<laughs>
บ้านกู
เฮ้ยไม่รู้อะครับมัน combo กับ ที เอ็น ที ได้ปะ
มันได้ปะวะ
<laughs>
เอ๊ะโอ้โหแต่มัน
เวลามา combo กับ ที เอ็น ที ได้แกอ่าผมไม่ทุบแล้วผมไม่ทุบแล้วคุณทุบเองเอ้าเอ้าคุณทุบเองนะผมไม่เกี่ยวคุณทุบเองนะ
กูทำไปทำไมอ่ะ
<laughs> ทำอะไรอะไปไหนอะ
ฉันฉันจะไปนรกไงเห็นไหมไง
ไปนรกทำไมโอเคเจอกันด้วยเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
ไอ้ฝากฝากบ้านด้วยไป
ได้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 โอ้ยโอเคเจอกันเรียบร้อยทุกครับเคลียร์เข้าไปเรียบร้อยแล้วทุกคนครับนี่คือวิธีที่แปดของผมนะครับผมก็คือว่าผมจะทำให้เคลียร์เนี่ยเขาสับสนหรือเขางงมึนงงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเคลียร์กลับมาเนี่ยเขาต้องมาทุบประตู Nether นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าตอนก่อนแรกผมไม่ได้อัดคลิปเขาบอกว่าเขารำคาญเสียงประตู Nether นะครับผมจะทำการเอาประตู Nether เนี่ยฝังไว้ใต้ดินทุกคนและเคลียร์จะงงว่าเฮ้ยเสียงประตู Nether มาจากไหนจากไหนวะเอาละตอนนี้เราอยู่ใต้ดินนะทุกคนทำการสร้างประตู Nether เลยทุกคนครับสร้างแบบให้มันเยอะๆไปเลยนะครับทุกคนทั่วบ้านเลยนะครับพอเคลียร์เข้ามาเนี่ยเขาจะได้งงแบบเฮ้ยเสียงประตู Nether จากไหนวะอะไรเงี้ยทุกคนครับโอเคเราสร้างไว้เยอะเลยนะครับทุกคนไว้ใต้ดินนะฮะหลายๆที่เลยทุกคนครับเพราะว่าเสียงประตู Nether เนี่ยมันค่อนข้างจะดังแล้วก็เสียงดังด้วยนะครับอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมสร้างไว้หลายๆที่เลยแล้วกันเฮ้ย
โอ้มาแล้ว
ทุบประตูเลยเสียงดังทุบประตูทุบประตูทุบประตู เอาที่ขุดดิเอาที่ขุดอ่ะที่ขุดที่ขุดเอาที่ขุดอ่ะเอาไปเอาไปขุดเลยขุดเลยเสียงดังอ่ะโอ้โหประตูเสียงดังมากขุดเลยขุดเลยขุดเลย
วะ จริง มันขุดได้ด้วยเหรอวะ
นี่ไงได้แล้วเนี่ย
เอ้ยได้วะ
เออไปเสียงประตูเสียงดังมากมานี่มานี่มาหาอะไรกินกันเหรอเอ้ยนี่เสียงอะไรไหม
เสียงอะไรวะ
ผมได้เสียงประตู Nether
เฮ้ยขุดไปแล้วเฮ้ย
เนี่ยคุณเออคุณไปแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเกมแม่งบั๊กอะไรวะ
ผมคุณเองลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยนี่นี่นี่อ่ะคุณแล้วเนี่ย
จริงดิเออเออเออ
มานี่มาเดินมานี่เดินมานี่ดิ
นินจา
เนี่ยได้เสียงปะ เสียงประตู Nether อ่ะเนี่ยเนี่ย
เสียง เสียงอะไรวะ
เสียงประตู Nether ได้ปะ
เออ
ได้ปะ
เฮ้ย
จากไหนอะงงปะฮัลโหล
ทางไหนวะ อ๋อเหรอ
ดีปะดีปะดีปะเนี่ย ได้ยินไหมแค่ได้ยินเสียงประตู
ขุดแม่งหมด
Nether อีกแล้ว
เออผมได้ยินอะไรวะเฮ้ยมันหลอนหูกูหลอนกูหลอนหูเหรอ
อย่าบ้าเร็วอย่าบ้าเร็วอย่าบ้าเร็วไปเร็วไปเร็วนี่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 
ไปไปไป ไปไป
นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเสียงประตู
อะไรวะ
Nether เต็มไปหมดเลยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ไม่ได้โอ้ไม่ได้ประตูนะเธอ
เอาละครับทุกคนอันนี้เป็นวิธีที่เก้านะครับผมก็คือว่าเดี๋ยวเคเนี่ยจะกลับมานอนใช่ไหมทุกคนเออตอนนี้เขาปักไฟอยู่แล้วครับทุกคนเดี๋ยวเขาต้องกลับมานอนนะครับผมต้องรีบทำนะครับทุกคนเดี๋ยวไม่ทันนะผมทำการเสกซอมบี้เนี่ยไว้ใต้ใต้ใต้ดินนะคือว่าทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราเสกซอมบี้ไว้ใต้ดินเนี่ยมันก็จะนอนไม่ได้ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวรอเคยมาเอ้ยเคยแกทำอะไรอ่ะ
ตักไฟเว้ยวู้
เฮ้ยแกแมงมุมเกิดมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาแล้วนอนนอนนอนเร็วได้เช้านอนเร็วได้เช้า
ฮู้ ไปดิไปดิไปดิเกี่ยวเสียงมาเกี่ยว เออไปนอนดีกว่า
นอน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 ได้เช้าเร็วเร็วนอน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 เร็ว
ไปไปไป วิ่ งไปแล้ว
เอาแล้วทุกเออจะได้เช้าไวๆเนาะเร็วเร็วนอนเร็วนอนเร็ว
จะได้จะได้แบบนอนคืออุ้ยมีเพื่อนมีเพื่อนอะไอทีไอที
นอนเลย เออเฮ้ย เฮ้ยเกะกะออกไป
เอ้ยเนาะเอ้ยอะไรวะ
เออ นี่ช่างทางงานเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยอันอันนี้อันนี้ผมไม่รู้เรื่องแค่รีบนอนเถอะก่อนที่มันจะโผล่มาอีกนอนเร็วนอนเร็วนอนเร็ว
โยเมนเนาะ ไอ้วิญญาณวิญญาณมาสิง อะไรอะโยเมนอตเลสนาวเอ้ยนอนไม่ได้
นอนนอน นอนเร็วนอนได้ไหม นอนนอนที่โบสูนเนี่ยเอ้ยนอนไม่ได้เนี่ยนอนไม่ได้อ๋อมันบอกว่ามี monster อยู่ใกล้ๆ
อะไรอะไอตัวนี้
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยผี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 
อันนี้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  ทำให้คุณนอนไม่ได้เหรอ
อันนี้อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะทุกคนเฮ้ยแค่มันนอนไม่ได้คุณได้เสียซอมบี้ปะ
ไปนอนเอ้ย นอนไม่ได้อะไรวะ
ผมได้ผมได้เสียซอมบี้
ผมผมผมก็ไดีน
เออเดี๋ยวคุณลองดูรอบๆบ้านดิอยู่ไหนวะ
ปักคอแล้วนี่
เออรอบบ้านมีปะเนี่ยมันมีแต่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอตัวไอตัวนี้ไม่น่าเกี่ยวเนี่ยเห็นปะ
มีปักปักปัก มันใจไปเว้ยไม่ได้แล้วเว้ยเพื่อน
เออเฮียเดี๋ยวเรานอนทำไมเนี่ยคุณไม่ดิมันไม่มีซอมบี้เนี่ยคุณไปนอนนอนใหม่ดินอนใหม่ดิ
เออเราไปนอนใหม่ดิอ่ะ
คุณนี่ปะ
ก็ไม่ได้ยินอยู่นะไม่อยู่ไหนวะ
เนี่ย เฮ้ยเนี่ยมามาโผล่มาเนี่ย
มึงอะไรเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยตัวอะไรเนี่ย
มาดิมาดิ
เออ
มาดิมาดิ
ซอมบี้อยู่ไหนวะผมหาไม่เจอวะอ้าว
อ้าว
<laughs> เผื่อฆ่าเคยะ โอ้นี่นายสร้างบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของผมละผมจะไม่สร้างและขี้เกียจ
โอเคโอเค
คุณไม่แกล้งเก่งเหลือเกิน
ได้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 
เอ็มเคแล้ว
ไปไหนเออไปขี้
ขี้
<laughs> โอเคทุกครับอันนี้คือวิธีที่สิบของผมนะเคยไปแล้วผมปิดไมค์เรียบร้อยแล้วอันนี้คือวิธีที่สิบของผมนะผมทำการเสก bamboo ไว้ใต้ที่บ้านเต็มเลยครับคือเคยมาก็จะเห็นแต่ bamboo เต็มบ้านโอเคถามแลบ เคย
ครับ
กลับมาแล้วเหรอนี่คุณคุณดูหน้าบ้านคุณดิคุณคุณ
มาแล้วลงลงลงมากเลย
คุณลองมายืนหน้าบ้านดิ
อะไรวะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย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 โอ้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 ใครทำไมบ้านนายมีแต่
โอ้ ลงลง โอ้
bamboo อะ
โอ้
เออแบบ bamboo เต็มบ้านเลยบ้านนายไม่สวยแล้วบ้านนายไม่สวยแล้วเดี๋ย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 ว
โอ้ โอ้คุณสร้างตั้งนานอีกแล้ว
บ้านบ้านนายไม่สวยแล้วเดี๋ยวผมล้างให้เดี๋ยวผมล้างให้ผมล้างให้ผมล้างให้ผมล้างบ้านให้
ได้เลย แต่ผมเชื่อว่าคุณต้องละ
<laughs> ผมผมเชื่อผมเชื่อทำให้บ้านสะทำให้บ้านมันสะอาดขึ้น
อ๋อ บ้านกูอีกแล้วกูเป็นสาแดงแล้วบ้านนะ
ผม เป็นไงฮะผมทำให้บ้านสะอาดขึ้นยัง โอเคนะครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างหวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับคลิปนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับวิธีสิบวิธีแกล้งเพื่อนใน Minecraft นี่นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนโอ้โหบ๊ายบายครับโอเคบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายไอ้แก
โดนแกล้งเป็นไง <laughs>